พลตรีณรงค์ฤทธิ์ปานิกบุตรรองแม่ทัพภาคที่สามเดินทางตรวจเยี่ยมการเตรียมการของหน่วยฝึกฐานใหม่กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่สิบสี่และมณฑลฐานบกที่สามหนึ่งศูนย์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองตากโดยมีพันเอกพงศธรนิพยะผู้บังคับการกรมฐานราบที่สิบสี่พร้อมด้วยคณะนายทหารให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้รองแม่ทัพภาคที่สามได้เน้นย้ำให้หน่วยดูแลการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานของกรมยุทธศึกษาฐานบกควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพชีวิตของน้องฐานกองประจำการที่จะเข้ามาฝึกและเน้นย้ำให้ผู้ฝึกฐานใหม่และครูฝึกฐานใหม่จัดการฝึกโดยมุ่งเน้นให้ฐานใหม่ได้เรียนรู้จากง่ายไปยากทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและวิชาทหารให้สอดคล้องกับนโยบายการฝึกเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยพร้อมทั้งนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการฝึกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและทำให้ทหารใหม่เป็นผู้ที่มีศักยภาพและเป็นบุคลากรที่ดีของกองทัพบกและประเทศชาติต่อไป